ข้อ สาม สัตว์เลี้ยงรู้ไหมว่าเรากำลังเศร้า เคยไหม ในวันที่รู้สึกแย่ นั่งน้ำตาคลอ หรือแอบร้องไห้อยู่เงียบๆ แล้วจู่ๆสุนัขของคุณเดินเข้ามานั่งข้างๆ แมวปีนขึ้นมานอนตักโดยไม่มีเหตุผล หลายคนเรียกมันว่าความบังเอิญที่อบอุ่น แต่คำถามคือ มันบังเอิญจริงหรือ สัตว์เลี้ยงรู้ไหมว่าเรากำลังเศร้า หรือทั้งหมดเป็นแค่ภาพในหัวของเราเอง วันนี้เราจะพาไปรู้จักมุมมองทางวิทยาศาสตร์และจิตวิทยา ที่อาจทำให้คุณมองสัตว์เลี้ยงตัวเดิม ด้วยสายตาที่ลึกซึ้งกว่าเดิม หนึ่ง. สัตว์เลี้ยงฟังไม่ออกแต่รู้สึกได้ หมาแมวไม่เข้าใจคำว่าฉันเสียใจ แต่พวกเขาอ่านภาษากาย สีหน้า น้ำเสียง และแม้แต่กลิ่นของเราได้ พวกเขาสามารถรับรู้ น้ำเสียงที่แผ่วลง ร่างกายที่หดเล็ก เศร้า สุด การหายใจที่เร็วหรือช้า กลิ่นฮอร์โมนที่เปลี่ยนไปเมื่อเรามีอารมณ์เศร้า ทั้งหมดนี้ไม่ต้องพูด พวกเขาก็เข้าใจ สอง. งานวิจัยยืนยันว่าหมารู้ว่าเจ้าของรู้สึกยังไง มีงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยลินคอล์น ยู เค ให้สุนัขดูภาพใบหน้าของคนที่ยิ้มหรือโกรธ พร้อมเสียงที่เข้ากับหรือไม่เข้ากับอารมณ์บนภาพ ผลคือ หมาให้ความสนใจกับคู่ที่อารมณ์ตรงกัน แปลว่าพวกเขารับรู้อารมณ์ได้ทั้งจากภาพและเสียง สาม. หมาพัฒนาการเชื่อมโยงกับมนุษย์มานานกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ปี หมาเป็นสัตว์ชนิดเดียวที่จ้องหน้าเราเพื่ออ่านอารมณ์ เหมือนกับที่ทารกทำกับพ่อแม่ เวลาคุณเศร้า หมาก็จะเข้ามาใกล้ วางหัวบนตัก หลบตา แสดงการเข้าอกเข้าใจ นั่งอยู่เงียบๆข้างๆ แบบไม่รบกวน นี่ไม่ใช่พฤติกรรมสุ่ม มันคือการตอบสนองอย่างมีจุดหมาย สี่. แมวก็รู้ แค่ไม่แสดงออกเหมือนหมา แมวไม่ได้ไม่แคร์ แต่เขาแสดงออกนุ่มนวลและไม่ตรงไปตรงมา เวลาเจ้าของเศร้า แมวมักจะเดินมาใกล้ นั่งอยู่เงียบๆ โดยไม่ขอเล่น นอนตัก เอาหัวมาถูเบาๆ ถ้าคุณเปิดใจจะสังเกตเห็นว่า แมวก็พยายามปลอบใจคุณในแบบของเขา ห้า. แล้วสัตว์เลี้ยงชนิดอื่นล่ะ มีกระต่ายจะนั่งนิ่ง ๆ ไม่ขยับเวลาเจ้าของเศร้า นกจะร้องเบาลงหรือบินมาไกล หนูแฮมสเตอร์จะสงบและไม่ซน สัตว์ทุกตัวอ่านบรรยากาศได้ และอารมณ์ของเราคือหนึ่งในองค์ประกอบของบรรยากาศนั้น หก เขารู้ได้ยังไงว่าเรากำลังเศร้า คำตอบคือการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายและจิตใจของเรา น้ำเสียงจะช้าลง เบาลง การเคลื่อนไหวช้าลง กลิ่นฮอร์โมนเปลี่ยนไป เช่นคอร์ติซอล การนั่ง การนอน การกอดตัวเอง สัตว์ไม่รู้ว่าคุณอกหัก หรือคุณเหนื่อยกับงาน แต่เขารู้ว่าตอนนี้คุณไม่เหมือนเดิม และเขาตอบสนองต่อสิ่งนั้น เจ็ด ฮอร์โมนแห่งความผูกพัน ออกซิโตซิน เวลาคุณลูบหมาหรือแมว ทั้งคุณและเขาจะหลั่งออกซิโตซิน ฮอร์โมนแห่งความรัก ความผูกพัน ฮอร์โมนนี้ช่วยลดความเครียด สร้างความไว้วางใจ ทำให้ใจสงบ ยิ่งคุณผูกพันกับสัตว์เลี้ยงเท่าไหร่ เขายิ่ง sense ได้มากขึ้นว่าคุณกำลังรู้สึกอะไร แปด พวกเขาปลอบใจเราได้จริงไหม มีหลักฐานหลายกรณีที่สัตว์เลี้ยงปลอบใจเจ้าของ เช่น หมาเอาของเล่นมาให้ แมวนอนเบียดในวันที่เจ้าของร้องไห้ กระต่ายไม่ยอมไปไหนเลย จนเจ้าของอารมณ์ดีขึ้น พวกเขาอาจไม่เข้าใจคำว่าเศร้า แต่พวกเขาเห็นและรู้สึกว่าคุณกำลังไม่สบายใจ และเขาอยากจะอยู่กับคุณ เก้า ความเศร้าของเราเท่ากับความเครียดของเขา มีการทดลองวัดระดับฮอร์โมนในหมา พบว่าเมื่อเจ้าของเครียด หมาก็มีระดับคอร์ติซอลสูงขึ้น ความเครียดของคุณส่งผลริงต่อร่างกายของสัตว์เลี้ยง นั่นหมายถึงว่าเขาไม่ได้แค่รับรู้ แต่ยังรู้สึกด้วย สิบ พวกเขาเข้าใจความเศร้าเสียใจเหมือนเราหรือเปล่า บางครั้งมากกว่าที่คิด เวลาเจ้าของเสียชีวิต หรือสัตว์เลี้ยงตัวใดหายไป สัตว์มักแสดงพฤติกรรมคล้ายคนที่อยู่ในช่วงโศกเศร้า เช่น ไม่กิน นอนมากผิดปกติ ร้องหรือตามหา เงียบผิดปกติ พวกเขารู้ว่ามีอะไรบางอย่างหายไป และพวกเขาก็รู้ว่าเรากำลังเสียใจ สิบเอ็ด ทำไมหมาถึงเป็นสัตว์บำบัด เพราะหมามีความสามารถในการอ่านอารมณ์คน และตอบสนองอย่างอ่อนโยน หมาบำบัดสามารถ รับรู้ความเครียดหรือภาวะตื่นตระหนก เขาไปอยู่ใกล้ในเวลาที่เรากลัว สร้างความรู้สึกปลอดภัย ทำให้เด็กออทิสติกกล้าเปิดใจ นี่คือพลังของความเข้าใจแบบไม่มีคำพูด สิบสอง สัตว์เลี้ยงช่วยลดภาวะซึมเศร้าและวิตกกังวลได้จริงไหม แน่นอน อยู่กับสัตว์เลี้ยงช่วยลดความดันโลหิต ลดฮอร์โมนความเครียด เพิ่มสารแห่งความสุขในสมอง สร้างกิจวัตรประจำวันที่ช่วยให้ชีวิตสมดุล แม้แต่สัตว์ที่ไม่ได้ผ่านการฝึก ก็ยังช่วยเยียวยาใจได้ แค่การอยู่ข้างๆ สิบสาม แล้วเขารู้ไหมว่าเรากำลังมีความสุข ใช่ค่ะ สัตว์เลี้ยงจะกระตือรือร้อนเมื่อเห็นคุณยิ้ม เสียงของคุณสูงขึ้น พลังงานในบ้านเปลี่ยน พวกเขาจะดีใจไปกับคุณ แม้แต่แมวที่เงียบๆ ก็ยังเดินมาตอแย เมื่อเจ้าของมีพลังบวก สิบสี่ เขารักเราหรือแค่ตอบสนองต่อการกระทำ คำถามที่คนรักสัตว์หลายคนสงสัย คำตอบคือ เขารักเราค่ะ ในแบบของเขา หมามีขนสแกนสมองที่แสดงว่าพวกเขารู้สึกสุขเมื่อได้กลิ่นเจ้าของ แมวเอาหัวมาถูเราไม่ใช่เพราะอาณาเขต แต่เพราะเราเป็นของเขา คือความเป็นเจ้าของเชิงบวก ไม่ใช่ควบคุม สัตว์ไม่เสแสร้ง พวกเขารักเมื่อพวกเขารู้สึกเช่นนั้นจริง ๆ สรุป สัตว์เลี้ยงอาจไม่พูด แต่พวกเขาฟังใจได้อย่างน่าทึ่ง ในวันที่เรารู้สึกแย่ที่สุด พวกเขามักจะเป็นสิ่งมีชีวิตตัวแรกที่เดินเข้ามาเงียบๆ นั่งอยู่ตรงนั้น โดยไม่ถามอะไรเลย เพราะเขาแค่ต้องการบอกว่า เราอยู่ตรงนี้นะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราจะอยู่ข้างๆกัน แล้วสัตว์เลี้ยงของคุณล่ะ เคยปลอบใจคุณในวันที่เศร้าหรือเปล่า มาแชร์เรื่องราวอบอุ่นใจในคอมเมนต์นะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามรู้ไว้ใช้จริงด้วยค่ะ